ดิฉันชื่ออภิญญาวงศ์บัญญัติค่ะ อยู่บ้านเลขที่สองทับสองหมู่ที่สิบสามตำบลพระพุทธบาทอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะอาชีพก็เป็นนักกฎหมายเปิดสำนักงานทนายความอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะเคสนี้นะคะดิฉัน เมื่อปีห้าสิบค่ะปีห้าสิบก็ไป คือมีอาการเลือดออกนะเลือดออกตามที่ ช่องคลอดนะคะปรากฏว่าก็ มีเพื่อนฝูงนำส่งที่โรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาร์ลอสที่ปทุมธานี แพทย์ตรวจพบเป็น มะเร็ง ปากมดลูกระยะสุดท้ายคือระยะที่สามมีก็ ภาษาของชาวบ้านกับระยะสุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ประมาณพอปีปลายปีห้าห้าศูนย์นะคะ ก็ดูแลสุขภาพมา ก็ ไม่ดีขึ้นเลย แย่มาก คือแย่มากของแย่มากอ่ะพอแล้วแล้วก็มาสักปีต้นปีห้าสิบเอ็ด ต้นปีห้าสิบเอ็ดเดือนมีนาก็ได้มาพบยาโดกุดามิเอเชีย ก็ เริ่มดื่ม ก็เริ่มดื่มมาก็ฟื้นฟูสุขภาพขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักประมาณ มีนาเมษาพอเมษาก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเดิมแพทย์ตกใจ ว่า ไปทานยาอะไรมาหรือเปล่า ก็ ก็ไม่ได้บอกมากก็ทาน สมุนไพรเล็กน้อยๆอะไรก็บอกเข้าไปแต่ว่ามันก็มีอาการทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นอ่ะ ก็ทานมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็ไปตามอาการปวดตรวจอาการอาการเหมือนเดิมก็ไม่พบ คือไม่รู้จะขอบคุณทางโดกุดามิยังไงนะคะ คือทุกคนมันมีแต่คนใช้โดกุดามิโดกุดามิโดกุดามิ เป็นอะไรก็ไปรักษาดิฉันไม่ใช่เป็นมะเร็งอย่างเดียวนะคะ เริ่มต้นก็จากมะเร็งพอรักษามะเร็งไปเรื่อยก็ไปเจอ ความดัน แล้วก็ไทรอยด์เป็นพิษ แต่ที่เป็นดิฉันเป็นมามากกว่ามะเร็งก็คือภูมิแพ้ ภูมิแพ้แต่ว่าเราไม่ได้เจาะจงว่าจะไปรักษาภูมิแพ้เราจะรักษามะเร็ง แต่ก็ผลพลอยได้ก็ได้ภูมิแพ้ก็หายไป นะโรคอื่นๆก็หายไป ก็เป็นการภูมิใจแล้วก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเพราะว่ามีแต่คนใช้โดกุดามิก็ขอบคุณท่านอัศวิน วัฒนปราโมทย์จนถึงปัจจุบันนี้ว่า ให้ท่านดูแลสุขภาพบ้าง <laughs> จะได้รับใช้โดกุดามิแล้วก็ประชาชนเขาจะได้เป็นที่พึ่ง คงจะมีท่านโดกุเจ้าของโดกุดามิเนี่ยที่ขึ้นไปต่อกรกับยมบาลได้จนถึงปัจจุบันนี้